มึงอยากเว้ากับกู
ดี บ่ได้อยากเว้ากับมึงปานนั่นดอกสติ๊ก
เป็นโรแมนติก
เบิ้งมันจะเกาะผมกู
But your pom is going mine there.
No, you can put the hand under my ผม เออ จังสี่ บักฮามึง ดีขึ้นแล้วนะคะ โอเคค่ะคุณเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
มึงอยากปัวไลฟ์สด มึงเสียใจอีปัวบ่ไลฟ์สด
บอกว่ากูเสียใจ มึงบอกว่ากูจะเสียใจเหรอ ถ้าเกิดว่ามึงไม่ไลฟ์สดกับกูนะสติ๊ก
เอามาตังให้กู
มึงเสียเงินไปเฮ็ดหยัง
มึงอยากกูไลฟ์สดมึงมีตังให้กู
กูไล่มึงหนีอยู่ดีเด้ I tell you to go away ดีเด้มึงคือว่าอยากให้
No, it's too late.
กูไลฟ์สด
I'm ready now, so you give me my time.
ฝนไม่ตกนะคะ ร้อนมากค่ะ บอกเลยค่ะ
Run.
ร้อนมากค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตกแค่5 นาทีค่ะ ตกอย่างแรงเลยค่ะ แต่แค่5 นาทีแล้วฝนก็หายไป สรุปนะคะ อันนั้นไม่นับนะคะถ้าเกิดว่ามันตกแค่5 นาที
สรุปแล้วร้อนมากอยู่บ้าน
สรุปแล้วร้อนมากคือบักสติกวาเด้อแต่ที่นี้นะคะพระเจ้าขาถ้าเกิดว่าโดยรวมแล้วฝนไม่ตกมา2 อาทิตย์แล้วนะคะ
สรุปแล้วฮอนฮวยกับนางบี
ไปทันหนหวยกับกูกับไป
พูดเล่น
มึงก็ต้องมาพูดเล่นพูดจริงอยู่บงนี้ดอกไป
บัวเล่น บัวเล่นบัวเล่น
ไป
บัวเล่น
อยากไปก็ไปโลดไป หนีไปไกลๆ
สิมึงฮักกู
บอ
When I จูบมึงเดนเจนซี
บอ สวัสดีค่ะ เย้ย
เอามา
ไม่กูจะกินบอกูสิกินของกู
กูซิมก่อน is คือไวน์นี่
เศร้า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  เศร้าเศร้า
เอ้โวดีดีไอ้บอไลสด
เนี่ย
มึงโวดีกับกู if you want I ไลสดเด้ เป็นอย่างมึงมีปากเจนซี
ปากกันสิเลยปาก
ปากคืออยากอมกุย
<laughs> บักห่าพวกมึงคือว่าดีแท้ ปากคืออยากอมคอยในเมืองสุรินทร์ฝนตกแรงมากค่ะเอออยากให้ฝนตกดีๆค่ะอยู่ที่นี่อยากให้ฝนตก
My God.
อยากให้มันตกตอนนี้เลยค่ะ อยากให้ฝนตอนนี้นะคะ ตกลงมาแบบแรงๆเลยค่ะ ตกสิคะฝนคะตกสิ ตกมาทำไม
สี่กัน
นี่มึงเห็นบอกคอลลาเจนที่ดีคือชง
เอามาคุกิ
ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ มันจะใสนะคะ
อยู่นะกู
มันสีใสเด้อมันเจ้าขาใสดีค่ะ
ใส่อยู่ใส่
เนี่ยจะใส จังสี่เลยนะคะ
เอามา
นี่คือคอลลาเจนที่ดีค่ะ
ฟโล เซลีน เอามาซิมก่อน
ไอสติ๊กออนคือหมา อีหลีค่ะ
อิหยัง
You said you like to like อ้อนภาษาอังกฤษว่ายังไงอะ You like to like a kiddo, like a dog.
อิหยังคีโต What is keto?
You do like a dog อีหลีเด้
No. เออคือซี่มึงเลยคือมา
อ่ะ กูให้ซิม
ผู้ใดบอกนี่ เอามา
คอลลาเจนที่ดีคือจะต้องใสแบบนี้ด้วยค่ะเด้อสิบอกให้ถ้าชงไปแล้วยังเป็นสีแบบ
ไอซิติกซี ซีคือหมาเอออีหลี
เบาๆนะคะ กินเร็วๆ I will mix new one for me เด้ นะคะ ไปเอาน้ำแข็งมาให้ก็ได้ไป ใส่น้ำแข็งมาแน่ไป สิได้กินแบบมีแห้งมีแห้งนะแม่
จุบกูกัน
ไป
ผู้ใดคือหมา
ไอสติ๊ก
ให้ดียังคือหมา
สี
เออ
ว้าวนะคะ เขาต้องการแบบนี้นี่เอง เอาแก้วอันใหม่เด้อ bring the new glass โอเคป่ะ
สองละสองแก้ว6 ปีแล้วกูอยู่กับมึง
แม่นและเป็นยัง
And what you for the 6 years, what you have for me, the present เด้
บ่มี
กูมี มึงอยากมีบ่
อยากมี
อยากมีอีหยัง
พี่บีสวยทุกวันคุณทองมูลขอบคุณหลายๆค่ะ
อยากมีอีหยัง ฮะ
อีหยัง
อยากมีอีหยัง
สติ๊กมึงอยากทับผมกูได้บ่
กูบ่จับบ่
มึงทับผมกูน่ะ
มึงอยากมีอีหยัง
อยากมีผัวไหม
No, for 6 years we stay together.
อยากได้อีหยัง
ตัง
ตังมาเนาะ
กี่บาท6 ปี600 บาท
หก <laughs> ว่า6
โอเคบ่
ปีสิให้เงินกู600 บาท6 ปีก็ต้อง600,000ตัว
600,000
เออ
And next year is 700,000
700,000 แม่นปีละแสนปีละแสน
800,000 900,000 ล้านหนึ่ง
แม่นแล้ว
and then 2 ล้าน
เออ
1 ล้านหนึ่ง1 ล้านสองเดือนสี่บ่
แม่น ถือโพดปีละแสนนะแม่ เอาปีละล้านไป
And ให้กูมึงมีอีหยัง
มีแต่หีบานๆนี่แหละอ้ายสิให้เออ
หีบ้าน กูบ่มัก
หีหูบ
อยากหีหู
เออโอ้ยเนาะ
บ่มักหีบ้าน
เงึดไหลไอสติก
ซิลินบ่เข้าใจอิหยัง
ซิลินบอกเข้าใจบ่ซิลินเป็นบ้า
บ่ฝรั่งเศสกับบ่เข้าใจ
เว้าว่าเอาเว้าฝรั่งเศสอะ
ลืม
ลืมแล้ว สวัสดีซิลินเว้าดู
สวัสดีเซลิน
เอาเว้าเป็นภาษาฝรั่งเศสแหม
Bonjour.
Bonjour ผู้ใด
Bonjour Céline.
เออ
Bob, bonjour.
Bonjour ซิลิน
Je m'appelle
Je m'appelle
Supawadi.
สุภาวดี
And มึงมีอีหยังอายุ34บ่
And I มีหีบาน
หีบัน
เบ้าอ่ะ
หีบัน
เออ
Et
เอ
j'ai
เจ
une
อูน
et j'ai une
เอเจอูน
grosse
กอส
chatte.
ชัด
เออ
ว่าจัง ไดก็
That's mean you have หีบาน Oh my god นางบีมีหีบานแค่กูบ่ลืมฝรั่งเศส
บอก
เออ
อีหยังก็บอกไหมดู
อยากมึงโวฝรั่งเศสกับกู
เอาบอก same before บอกใหม่ดู
J'ai
J'ai
une
une
grosse
grosse
chatte.
chatte.
เออ J'ai une grosse chatte.
J'ai une
Grosse. Grosse.
J'ai une grosse chatte.
เออ
โอเค
It's like big แมวแมวใหญ่ มีแมวใหญ่เออเจนซี่ มีแมวใหญ่
เออ
มีหีใหญ่ หีบาน
เอ้ยบักห่ามันเลย
My god.
เอาเว่าใหม่ดูเอาไม่อีกเว่าใหม่อีก
โอ้ยยัง
บอกซิดินไหม
Same.
ไอสติ๊ก มีคอยเสียบ
เป็นหยัง
เอาเว้ากูอยาก
บ่
เว้าเป็นภาษาฝรั่ง
กูบ่มีกูมีก้อยบาน
โอเคไอสติ๊กมีคอยบานดู
ลืม
บ่ลืมดอกเอาเว้าดู
ลืมแล้ว
เอา
ลืมแล้ว
เว้าไหม
I don't know how to say koi. I ลืม
เออมึงหูแหละเข้ามาคุยน่ะ
ลืม ลืมภาษาฝรั่งเศส
เร็วๆเออ
กูมีก้อยใหญ่ๆโอ้ยจินซี่
เออเว้าดูเว้าดู
บ่
เอาเร็วๆ
บ่มีผู้ใดฟังไอสติก
เดี๋ยวกูสิบอกไอ้สอนให้กูเว้าแหมสอนให้น้องบีเว้าเร็วๆเร็วๆ teach me
No, I not want you บ่ดีคือกู I want teach you the nice thing เด้
เออเออเอา
มึงไปหาแม่กูพ่อกูบ่บอกมึงมีหีบ้านเด้
เออ
Oh my god.
ไปไป ไปหาพ่อหาแม่มึงกูก็สิบอกว่าสวัสดีแม่ฉันมีบ้านจังซี่
บ่ บ่อยากมึงบอกจังซี่
ว้าวว้าวแหละ
ไอสติกอยากมึงบอกมีหีน้อย
บอกโอเค
เออมีหีหู
เอาแม่เอาโอเคสนะสวัสดีค่ะแม่นางบีมีหีน้อยเอาเว้าว่าจังไดเอา
Bonjour,
Bonjour
maman.
maman.
And what? มีหีน้อย
เออนางบีมีหีน้อย
J'ai
J'ai
une
une
petite
petite
petite น้อย petite petite น้อย สองตัว petite petite เอ๊ะ But
บอกว่าจังไดก็
grande is ใหญ่ petite is น้อย
โอเคน้อย
Petite, but you can say two times because it's really small.
Petite petite
Petite, petite.
ว่าจังไดก็เอาบอกดู
Okay, petite, petite.
Petite petite
Chatte.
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 โอเค How say again?
Bonjour maman.
Bonjour maman.
J'ai une petite chatte. J'ai une petite, petite chatte.
เจอเจออิน
J'ai,
เจอ
not Jevin. J'ai une petite, petite chatte.
ยังก็
J'ai une
J'ai une
petite petite chatte.
petite petite chatte.
C'est bonjour maman. J'ai une petite petite chatte.
Bonjour maman. Bonjour maman.
Hmm.
J'ai une
J'ai une is me
Bonjour
I have me.
bonjour maman.
Hmm?
J'ai une petite petite chatte.
<laughs> Oh my god.
อุ้ยเนาะ
นางบีบอกมีฮีฮุบ
มีหู
ฮุบไหลเอ๊ะ Oh my god มึงว่าฝรั่งเศสเจนซีคือกูหัวกูใหญ่หูไปเสียไปบ้านฮีบ้านเสียกันหัวเจนซี
โอ้ยแบบสติโอ้แซ่บแซ่บเนาะอีหลีเด้ไอสติก
อาจารย์เซิง
เว้าบ่ดีเลยมึงฟังค่ะสบายดีเอ้ยบีสบายดีค่ะเอ๊ะ
กูจับหน้าเบิ่งกูก็
คอยหลงรักผัวเจ้าโอเคได้เลยค่ะฮักมันมีน้ำแหนกอะไรอ่ะเนี่ยเลยคือใส่คะใครบ้างที่เกิดมาแล้วแบบว่าอยากสิ
จากสีนางบี
ไม่บ่แมนบ่อยากมีชีวิตที่ดีไม่อยากจะมีชีวิตที่ดีใครบ้างคะที่เกิดมาแล้วคิดอยากจะมีแบบนี้นะคะผู้ใดเนี่ย
Oh my god, look at the diamond I buy for you there.
นี่ยัง ก็เอาไปคัดให้กูแน่เนี่ย
ฮะ
เอาไปคัด have to clean เออล้างให้แน่แล้วสิช่วงกูดีหลายเถาะซื้อให้กูใส่น่ะ
ไปล้าง กับสบู่ ล้างกับสบู่
เออเนาะบางคนนี่แบบว่า
มึงไลฟ์สดผู้เดียว
บ่เคยคิดที่สิหาทางรวยนะคะแต่จิตใจเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยานะคะคือแบบว่าแบบนั้นเองก็บ่เข้าใจคือกันเนาะว่าเขาเฮ็ดไปเพื่อหยังผมนางบีงามแฮงค่ะผมนางบีงามนี่ใส่ตัวนี้ค่ะมันเจ้าค่ะ
กูบ่ไลฟ์สดกับมึง
ทรีทเมนต์นัวริชนั่นเองนะคะแก้วทำความสะอาดล้างบ้านค่ะเออสุดยอดมากเลยโอ้โหคุณเนี่ยสุดยอดมากเลยนะคะแก้วประหลาดว้าวล้างหน้าปากซอยด้วยนะน้องไม่ได้กลับประเทศใช่ไหม
ไม่ได้ขับครับเพลงไม่ดังต้องเพลงดังถึงจะได้ขับ
ว้าวคุณนี่ถือว่าสุดยอดมากเลย โอ้โหโอ้โหขยันหำแข็งมาก ขันแข็งขันแข็ง ว้าวอุ้ยร้อนค่ะร้อน เชิญตามสบายนะน้องนะ ทำเลยทำเลยไม่ต้องเกรงใจพี่ทำเลย ไอสติก อยากรู้ว่าที่ฝรั่งเศสเขายอมรับสาวสองได้ไหมคะแม่ ยอมรับหมดทุกที่เลยค่ะ
You see of the floor is broken.
เออ ไม่ว่าแต่ที่ไหนนะคะ
Yeah.
เขาก็ยอมรับกันทั่วโลกแล้วค่ะแต่
เด็กผู้ชายฝรั่งเศสคือกู
ว่ามันจะอยู่
คือกู
ที่ว่า เราจะเจอคนแบบไหนประเภทไหนคนดีคนชั่วมันมีอยู่ทั่วหมดเลยนะคะ
พวกพงนางบี
มันมีอยู่ทั่วทุกหนแห่งค่ะ
นางบีมีผัวทั่วโลก
เออฮู้แล้วแหละว่ามีผัวอยู่ทั่วโลกนะ มึงนี่ก็ได้ สิ มี
But the best one is ผู้ใดเด้
สิฮู้อยู่ฮะ
The best one มาจากฝรั่งเศส เลขหนึ่ง <laughs>
อีหยัง
เป็นยังมึงมีนาเจนซี่
น่าจังไหน
I said เลขหนึ่งเป็น ผัวฝรั่งเศส
เออ
เออ
อีหยังพูนกูเบิ่งอยู่พูน
<laughs> What?
กูเบิ่งพูนอีหยังอยู่ทั้งพูนเนี่ย
I said เลขหนึ่งเป็นผัวมาจากฝรั่งเศส
โอ้เย่ อย่าเหยียบ
โอเคเจนซี่
อย่าเหยียบสินกู
เออ But the best wife is มาจากไทยแลนด์เด้
ถือ
See กูว่าดี
เออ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  เว้าดีก็ดีแล้วแหละ อย่าเฮ็ดให้กูด่าหลาย
มึงบีโวบอดีกับผัว
กูบ่เคยว่าเว้าบ่ดีกับมึงดอกปักติ๊ก
Yes มึงมีนาเจนซี่
มีหน้าจังได
I don't know like you think is body.
ดีเบิร์ดสุยางไอสติ๊กเป็นผัวที่ดีดีแห้งดีหลาย ดีอีหลี
เลข one ผัวนางบี มาจากฝรั่งเศส
เออ
นางบีมีผัวทั่วโลก
มีผัวทั่วโลกอีหลี
ผัว เลขหนึ่งเป็นฝรั่งเศส
ผัวเลขหนึ่งอีหยังเนาะผัวเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
ผัว ที่ดีที่สุด
the number one เด้
the best one
the best one เป็นกูมึงบอกกู
the best one นะคะมันจะหาผัวที่ดีที่สุดมาจากฝรั่งเศสแล้วสัน
ไอ้ what you do to กู
What you do to กูว่าสั้น ไอสติ๊กเฮ็ดหนาคือนั่งบีเอาอีหลีค่ะ นางบีเอาชุดมา DIY เองอีกแล้วนะคะเจ้าค่ะ
DIY. You take the cotton and you wrap around yourself.
บอกสติ๊กบอกว่านางบีเอาผ้าม่านนะคะมาใส่อีกแล้วค่ะ
เออ
มึงก็ว่าเอาบาปกูแท้
เบิ่งฮีนี่
แต่หีอยู่ใส่
ฮีสด นี่
เขาเรียกว่าแหวกไอ้ห่าเขาเรียกว่าแหวกเขาไม่ได้เอิ้นว่าหี บักห่านี่
And มึงมีปัวกูกู
มีผัวคือไอ้สติ๊กแหละ
ชอบบ่
ชอบ
ชอบมีกู
ไปเอาแฟนมาก่อนเร็วๆชอบมีไอ้สติ๊กแหละเนาะบ่ชอบมีไอ้สติ๊กสิมีไผ
Yeah. This one?
แฟน จะเบิ่งค่ะบรรยากาศข้างนอก บรรยากาศก็ดีนะคะตรงนี้ก็คือ
This one?
เห็นอีหยังวะนี่มองเห็นอะไรไหมคะ มองไม่เห็นข้างนอกอ่ะวิวข้างนอกว่าเห็นเนาะตอนนี้เนาะ
ครับผมกิน บะหมี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมลืมตาแล้วครับผม
น้ำมา
คุณได้นามา
มึง I mean มามึง
มึงแหละนามาบักฮามึง
มึงบ่มีน้ำมามึงมีน้าสวย
ผมตื่นนะครับผม
It's like a tiger, this one.
ผมว่าไงลูกหนูลืมตาแล้วเหรอลูกวันนี้ผมลืมตาแล้วครับ นี่เลยค่ะ
It's like a tiger there.
หมานั่ง รอหลาย อย่าสิงือ
I see tik woke up ma.
เยอะ She had the face like Janet him ดังหักตอนเนี้ย ตัวนี้นะคะจะเป็นของFrench Bulldog นะคะ French Bulldog ผสมกับ
Yeah.
บ้านๆค่ะ พ่อเขาบ้านๆนะคะ
Oh my God, it's not at all. <laughs> But
French Bulldog กับ Bull Terrier ค่ะผสมกันออกมาก็เลยได้เป็นแบบบ้านๆค่ะ
<laughs> Bomb. Oh my God. It's called like a bastard, right? In French we call like that.
เอามาปล่อยค่ะ
When is no
ว่าไงลูกว่าไงลูกชาย ว่าไงลูกชายว่าไงลูกชาย ลูกชายนะคะเจ้าค่ะ
บ่แม่น
นี่ อะไรคะคุณอยากได้อย่าง อยากได้ทรีทเมนต์เหรอคะ
อยากได้มา
อยากได้ทรีทเมนต์หรืออยากได้หมา น้องหมา นะคะทรีทเมนต์ของน้องมีบอกเลยค่ะว่าใครได้ใช้ก็คือรัก รักค่ะรัก เจเน็ตมีลูกกับบักเขียบจากโตหาโตค่ะ หาโตจะเอื้อย ไงลูกสาวตัวนี้เป็นลูกสาวนะคะจมูกหนูก็จะดำๆเป็นจุดๆเดี๋ยวหน้าหนูก็จะดำนะคะผมมันใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะแต่นางบีแนะนำอย่างหนึ่งนะคะคือผมมันนะคะ
And this.
คุณไม่ต้องใช้เยอะ และนะคะนางบีแนะนำเลยนะคะว่า เวลาใช้ อย่าไปเอานะคะทรีทเมนต์นะคะ อย่าเอาทรีทเมนต์นะคะไปโปะที่หนังศีรษะแบบนี้อย่าเอามาโปะแบบนี้นะคะให้คุณใช้แค่เริ่มต้นที่ปลายผมค่ะ ให้เริ่มต้นที่ปลายผมนะคะ แล้วค่อยๆนวด ค่อยๆคลึง ไป
She want กินโยนมเด้
ว่าอยากกินนมกูดอก เอาไปไปให้แม่มันกินนมไป นี่ค่ะ ไม่ดูดนิ้วมามิ ไม่ดูดนิ้วมามิ ไม่ดูดนิ้ว เออ อะค่ะ
เอามา
คือแบบว่าเวลาใช้นะคะมันเจ้าขาทรีทเมนต์น้ำนมข้าวของนางบี ตัวนี้นะคะ คุณอย่านะคะ อย่าไป อย่า
อันนี้คุณแม่
เออ อันนี้คุณแม่
คุณแม่ลูกหา เป็นจีน
เดี๋ยวนางบีพาดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ
ไปเร็วๆ
ป้าดบรรยากาศดีแฮง บรรยากาศดีมากค่ะ ฟ้าฝนกำลังจะมานะคะแม่เจ้าค่ะ นี่เลยค่ะ เออ โอ้ลูกสาวมามี
Heavy.
ลูกสาวมามี ลูกสาวค่ะ ลูกสาว
คุณแม่ลูกหา
คุณแม่ลูกห้าเหรอเนี่ยเอาเป็นคุณแม่ลูกห้าเหรอคะเจเน็ตค่ะ เจเน็ตเป็นคุณแม่ลูกห้าไปหา daddy ไป daddy ไป daddy ไป โอเค โอ้ยขนแหม ใช้บินัวริสนะ ใช้นัวริสโอเคไหมคะ
Yes, okay.
โอเคไหมคะ
Knowledge.
ผมจะได้หยุดร่วง โอเคไหมคะ หอมก่อน โอเค ขอบคุณค่ะ หอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน
<laughs> บ่
เจ้าเจ้าเจ้า
มีหูใหญ่
ยิ้มแน่
หูจาเน็ตใหญ่
ยิ้มแน่ นะคะ มาค่ะ ได้ลูกหมาจากโตจ้ะลูกหมา
24
ลูกหมา ลูกอีเจเนต
ห้า
หาโต
คุณแม่ลูกห้า
ไอสติ๊ก you want to do something
เป็นหยัง
ไปไปเฮ็ดไป เดี๋ยวกูเว่ากับพระเจ้าก็ได้เลยไป
But มึงกูเบิ่งมึงเฉยๆกับเว้า
เบิ้งเฉยๆ มึงก็อย่าเว้าซะนะ ไอเป็นหยัง คือเศร้า เป็นหยังคือเศร้าฝนก็ตก สามีก็ เศร้า
It make me sad.
เป็นหยัง
The rain.
ฝนทำให้ไอ้สติ๊กเหงาเศร้าซึมไปแล้วค่ะป้าดยืนเป็นพระเอกมิวสิกค่ะ ณ ตอนนี้ อีหลีบอ ป้าดหน้าตาจริงจังในการโศกเศร้าโศกาด้วยนะคะ อย่าเศร้า เดี๋ยวให้สีเด้อ โอเคบอ โอ้ย บทสิไหฮือก็ไหฮือขึ้นมาแล้ว
Oh my god, lightning. อยู่มัน
มันหมายถึงความปังอะแม่เหมือนปืนมันก็
มึงอยู่กับกู
เกินไปไหมอะวะกูโพสต์ขายคอลลาเจนบอกว่ากูโพสต์ขายปืน
อยู่ here เด้ Oh my god.
ได้ส้มจอยมาแล้วค่ะ คุณหญิงอย่าลืมทานนะคะ
Oh my god นางบีบอก
สิได้จอยด้วยค่ะเด้อ อ้าวฝนตกแล้วค่ะ ตอนนี้ฟ้าเริ่มลงแล้วนะคะ
ระวังโทรศัพท์เด้
โอ้ยเนาะฟ้ามันลงแล้วนะคะคุณเจ้าขาเดี๋ยวน้องบีไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
เออครับ Yeah.
ถ้าเกิดว่า
เห็นเจ้ามินี่อยู่ TikTok
ฝนมันหยุดหรือว่าฟ้าไม่ลงนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันที่ TikTok นะคะคุณเจ้าขา ไปก่อนนะคะเด้อคุณเจ้าขาสวัสดีค่ะ